ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2568 เป็นต้นไปนะคะ การมาขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนออกของ หรือผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆ เรื่องแรกที่เปลี่ยนแปลงก็คือ 1 กรมศุลกากรได้ยกเลิกแบบคำขอเดิม แล้วก็จะทำแบบคำขอใหม่ขึ้นมาเป็นแค่ 2 รูปแบบเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการที่จะเลือกแบบใช้นะคะ อันที่ 2 มีแบบแนบก็มีการปรับปรุงจัดทำให้ง่ายขึ้น อีกอันนึงก็คือเรื่องของการหาหลักฐานเอกสารมาประกอบแบบคำขอกับแบบแนบเนี่ยค่ะ กรมศุลกากรจัดหมวดหมู่จัดกลุ่มนะคะ ก็น่าจะทำให้พวกเราใช้งานกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ สามารถทำได้ทั้งที่หน่วยงานของกรมศุลกากรกับแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะไม่สามารถใช้กับการยกเลิกการเป็นตัวแทนออกของ หรือผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของนะคะ และทั้งหมดนี้เพื่อนสมาชิกสามารถติดตามได้ที่ประกาศ 153/2568 ค่ะ